จุดมัน ภาพจะออกมาไม่สวยนะครับ ครับขอบคุณครับ
นะ เราจะให้ผมจะมอบหมายท่านอดุลเนี่ยลงไปดู นะครับได้เงินค่าครูพระดูอินอันนี้โดยที่ไม่ต้องไปท่านไม่ต้องไปจัดงานเลี้ยงกินน้ำชา
ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทค่ะ ลำดับที่สามมัสยิดสุเหร่าใหม่หมู่ที่สามตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคก ลำดับที่สี่มัสยิดเราะมานุลเลาะห์หมู่ที่สามตำบลคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจำนวน สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ลำดับที่ห้ามัสยิด ลำดับที่เจ็ดมัสยิด อันฮุสนาหมู่ที่สามจำนวน สองแสนสามหมื่นสี่ร้อย บาทค่ะ ลำดับที่เก้า มัสยิด
หนึ่งสอง
ขอสัมภาษณ์เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์หน่อย
พี่เอกนิดเดียวก่อนเลยก็ได้ครับ
ในนามตัวแทนของครูฟัรดูอีนเขตที่หนึ่ง นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ที่ท่านมีความเมตตามีความกรุณาต่อพวกเรา นะครับ ที่สนับสนุนเงิน เป็นค่าตอบแทนให้กับครูสอนศาสนา ซึ่งไม่มีหน้าประวัติศาสตร์ใดในจังหวัดปทุมธานี ที่ผู้บริหารกล้าตัดสินใจ และให้การสนับสนุนกับพวกเรา นายกได้ผ่านงบประมาณตัวนี้ ให้กับมุสลิมในจังหวัดปทุมธานีที่จะเป็นโรงเรียนวิถีอิสลาม ลูกหลานของเราในจังหวัดปทุมธานีจะได้เรียนในโรงเรียนหลังนี้ จากงบประมาณที่ท่านนายกได้สนับสนุนให้
เงินอุดหนุน กับบรรดาคณะครูนะครับซึ่ง ทำให้เห็นถึงความสำคัญ และคุณค่าของความเป็นครู โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วครูที่สอนศาสนา ซึ่งเป็นครูซึ่งที่ จะสอนในเรื่องของจริยธรรม และก็จิตวิญญาณของความเป็นคนดี เข้าสู่สังคม
คือเราต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในในการศึกษาเนี่ยเราไม่ใช่เฉพาะ โรงเรียนหรือพี่น้องอิสลามนะครับแต่อบจเนี่ยเราสนับสนุนทุกโรงเรียน นะครับที่ทำเรื่องขึ้นมาขาดครูที่เราเรียกว่าครูจ้างนะครับเพราะฉะนั้นมีเยอะมากเราจ้างครูจ้างในในโรงเรียนของจังหวัดปทุมธานีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระดับประถมมัธยมหรือว่าระดับเทคนิควิชาชีพเลย นะครับแต่ขณะเดียวกันพอเรามาเห็นว่าเอ๊ะทำไมครูสอนวิชาการศาสนาอิสลามภาคบังคับเนี่ยหรือครูพระดูอินเนี่ยทำไมถึงเราจะจะไปช่วยเหลือเขาไม่ได้ นะครับเพราะว่าทางพี่น้องอิสลามต้องมาจัดงาน นะจัดงานประจำปีทุกปี นะครับโดยเอารายได้จากการจัดงานจัดงานดื่มน้ำชาอะไรต่างๆเนี่ยเอามาเป็นค่าครูสอนศาสนาซึ่งผมมองว่ามันไม่ถูก นะครับนี้เราก็เลยมาหารือกันกับทางท่านที่ปรึกษาทางบบและคณะผู้บริหารว่าเป็นไปได้ไหมเขาก็เป็นครูสอนศาสนาเหมือนกัน เหมือนเราจ้างครูจ้างในเมื่อเราจ้างครูจ้างตามเรียนได้ทำไมอันนี้เราจ้างไม่ได้มันติดขัดได้กฎด้วยระเบียบนะครับเราก็พยายามที่หาวิธีการหารือหลายๆฝ่ายจนเราคิดว่าเราทำถูกต้องตามระเบียบแล้วเงินมันก็เป็นเงินงบประมาณ นะครับเพราะนั้นเราถึงได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเป็นจังหวัดแรก ของประเทศไทยแล้วตอนนี้เราทำถูกต้องแล้ว